ได้เห็นกระแสแล้วหมายถึงว่าได้เห็น feedback นะครับคอมเมนต์
ยิ้มแก้มแตกเลยนะคะ
ก็ดีใจดีใจมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบละครในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็พักกันแบบเยอะมากแล้วก็มาเนี้ยแล้วก็มีคนแบบเฮ้ยชื่นชอบตัวละครไอ่ด้วยแล้วก็ชื่นชอบกะหลัดรักอะไรเงี้ยครับพี่กะหลัดก็
อืม
คือตอนแรกเราก็มีความกังวลแหละว่ามันจะเข้ากันได้ไหมแต่ว่าพอคนดูแล้วคนชอบเงี้ยมันก็เลย เรียกว่าหายเหนื่อยในการทำงานครับ
จริงๆก็ตอนนั้นก็สองจิตสองใจว่าควรจะอินไหมหรือควรจะมองว่าต่างกันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือตอนแรกก็มีความกังวลด้วยแหละครับ
อืม
แต่ว่าตัวผมอะไม่ค่อยกังวลมากเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
แต่พอออกมาแล้วคนชอบมันก็เลยแบบ ดีใจ
คือเห็นหลายฉากที่ดูเหมือนจะนอกบทอะ
จริงๆก็นอกเกือบหมดนะครับ ขอโทษครับ จริง
เออยังไงบ้างพี่แอ
อืม
มันก็ไม่ถึงนอก
นเขาเติมยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็น feel ที่ อยากทำให้เรื่องราวมันดูค่อนข้าง real ระหว่างแบบ
อืม
คนที่มีอายุ กับเด็กอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้มันต้องแบบ improvise กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
คือนอกจากเคมีกับพี่แอนเราหลายคนก็แบบเหมาะเห็นความน่ารักของเจมส์กับน้องพัตเตอร์
อืมแต่ว่าน้องพัตเตอร์ในเรื่องเนี้ยคือน่ารักมากเลยนะ
อืม
พอออกมาแล้วก็คนก็แบบ มีแบบไปแปะเสื้อเหมือนกันแบบเพื่อนอนุบาลกันอะไรเงี้ยก็มีความน่ารักในตรงนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม อืม
โอ้โห ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ
อืม
ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันในตัวละครไอ
เป็นไงคะเล่นเล่นกับน้องเป็นยังไงบ้าง
น้องเป็นคนที่เก่งมากครับชื่อจริงๆน้องก็ชื่อไฟโซนะครับคือน้องเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นคน หัวไวอ่ะคือรู้แล้วก็แบบเห็นว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรแล้วก็
อืม อืม
ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนครับน่ารักน่ารัก
อืมกว่าจะเข้ากับขากันได้นี่ต้องแบบเหมือนแบบต้องเรียกว่าอะไรอะ
จูน
จูนกันหรือแบบต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงนะ
ของผมไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยครับแค่แบบว่าคุยกันแป๊บๆแป๊บๆก็เล่นกันเรียบร้อย
อืม
อืมหลายๆคนก็จิ้นหนักมาก
เล่นกันเรียบร้อย ใช่เพราะว่าเราก็มีแบบท่าทางอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันดูเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักน่ารัก
กับ อื ม
หลายคนก็เลยตามล่าว่ายังมีเด็กฝึกงานอย่างนี้หลงเหลืออีกไหมคะ
เออทุกคนบอกว่าอยากได้เด็กฝึกงานแบบนี้
รู้สึกไงบ้าง
อืมน่าจะมีเหลือเยอะอยู่นะครับ ต้องลองไปตามหาดูต้องลองไปตามหาดู
อืม
ต้องลอง
หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ spoil หน่อย
ในกระดาษรักหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วต้องลองดูว่าคือจะจบกันได้ยังไงจะลงเอยได้ยังไงเพราะว่าทั้งหมดที่ผ่านมาที่ทุกคนดูอะครับคือมันเหมือนกับว่า ตัวไอเนี่ยไปชอบแค่พี่กระหลัดคนเดียวซึ่งพี่กระหลัดเขาก็ยังมีแบบหน้าที่การงานอะไรที่มันดูแบบ ดูไม่น่าจะเข้ามาหากันได้ต้องลองดูว่าจะมีวิธีไหนที่มันจะแบบตีโค้งเข้ามาหากันได้จนแบบมันสบกันได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
มันเริ่มไฟกับพี่ดอมแล้วด้วย
ใช่จริงๆผมก็เริ่มไฟกับแบบพี่ดอมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย
อืม
อืมอ่ะ photobook อีกค่ะ
อ๋อครับ
ใกล้แล้ว
คุณผู้
ครับผมก็ ผมมี Physical Album ครับเรียกว่าเป็น Physical Album นะครับ มันจะมีทั้งแบบ Photobook ด้วย แล้วก็ CD ด้วยนะครับ คือเป็นต่อมาจากโปรเจกต์ เจมส์จิ See More ของผมเองนี่แหละครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าของที่ระลึกอะไรเงี้ยครับ ที่จะมอบให้กับแฟนๆด้วย แล้วก็จะได้นำเงินไปทำบุญร่วมกันด้วย
ค่ะอ่ะใครสนใจยัง
เห็นว่าแบบคอน
ไงคะ
ครับ
ม้วนจบเลย
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็สามารถ หาซื้อกันไปสั่ง
สั่ง pre-order
pre-order ได้นะครับ ใน Facebook ของผมเองเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุขลองไป search ดูหรือว่าดูใน IG ผมก็ได้ ผมก็แปะลิงก์แบบว่า
อืม
ใน story highlight story ไว้ครับ
มันจะเด็ดขนาดไหนมั้งคะ
อืม เห็นว่ามีความพิเศษคิดคอนเซปต์อะไรเอง
ใน ความพิเศษอะไรขนาดไหน
คือ ตัวอย่างตัว photobook เนี่ยมันเป็นลุคที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆ คือใช้แบบใช้5ตากล้องเลย
อืม
แล้วก็ใช้เสื้อผ้าแบบมากกว่า5แบรนด์ด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้ว ก็มีลุคที่
ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มี
หลายๆคน ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มีใช่
มี
ก็ลองไปดูครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ตั้งใจมาทำมาให้เป็นเรื่องของการทำบุญจริงๆ
อืม
ถึงล่าสุดเลยค่ะทะเลภูเก็ตหวานมากเลยค่ะ
ครับผม
ภูเก็ตภูเก็ตหรือที่ไหน
ภูเก็ต
เป็นอันดามันใต้แล้วกันนะครับอันดามันใต้
อืม
ไปดำน้ำครับ
เป็นยังไงคะทริปนี้ดูแบบเป็นชาวคณะกันเยอะมาแยะมากมาย
ก็ จริงๆไปแก๊งประมาณนี้ครับ อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
หมายถึงว่าก็ทำงานเสร็จแล้วก็ plan แต่ว่าคือทริปเนี้ยมันถูกเลื่อนมาไกลแค่นั้นเองครับ
กี่ปีข้ามปีมา
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันเริ่มแต่เมื่อไหร่ประมาณแบบช่วงโควิดแรกๆกันนะครับใช่แล้วก็
ค่ะ
อืม
มาเที่ยวกันทริปนี้ครับ
ฟินไหมคะ
มาถึงทะเลไทย
หมายถึงได้ดำน้ำฟินไหม
ได้ไปดำน้ำอะค่ะ
อ๋อ <laughs> จริงๆคือพอเปิดโควิดกันมาเนี่ยก็ทำงานแต่ว่าพอได้ไปพักบ้างผมว่ามันก็เป็นการแบบชาร์จแบตตัวเองครับ
อืม
อืม
ไปกันหลายคนแต่คนโฟกัสเนาะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็โอเคนะครับก็โอเคผมคือผมมาผมไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรขนาดนั้นครับ
อืมอ่ะคนโฟกัสที่รูปที่มีโอบไหล่
อืม แตะอะไร
อ๋อแต่แท้งครับผม ครับ
แพ็กออกซิเจน
แท้งออกซิเจน
เออ
เออ
ใช่ครับ
มีไงบ้างหลายคนโฟกัส
อ่า ครับ ก็
แต่นั้น
ตามนั้นครับโฟกัสครับ
เออ
ไม่กดดันใช่ไหมแบบว่าเหมือน
เหมือนไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนเลยพูดถึงรูปนี้
moment อย่าง
อ๋อ
เยอะเออ
นี้ไม่ค่อยได้เห็น
เออใช่แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้เห็นแหละครับใช่
อืม
อืม
ถ้า ถ่ายไว้เยอะไหมคะ
ถ่ายไว้เยอะไหมครับ ก็มี ก็ถ่ายไว้นะครับก็ถ่ายไว้ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็มีถ่ายไว้
อ่ะจริงรู้สึกที่คนแซวว่าแบบทะเลภูเก็ตหวานคำนี้
อืม
คู่อื่น
คู่อื่น
หวาน
หวานกว่าผมครับ <laughs> ขอโทษทีครับ คืออย่างของผมอะมันคงไม่ค่อยได้มีประเด็นอะไรหรอกแต่ว่าคืออันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่เห็นบ่อย
คุ้นชินสักเท่าไหร่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคู่อื่นๆนะคือหวานกับผมแน่นอนใช่ครับ
อืม
เหมือนเราจะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่เจมส์แบบว่าเจมส์เป็นคนลงเองมีบ้างไหมคะ
ก็ผมว่า สักหน่อยก็คงจะมีแหละครับ
อืม
คิดว่า
พี่น่าได้เห็นกัน
เอ้ย เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะและโอกาสที่มัน
วาระโอกาส
เออ
แบบสมควรเหตุสมผลอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะแต่ตอนนี้ภาพยนตร์ค่ะ
ภาพยนตร์ครับอโยธยามหาละรวยครับผมก็จะเข้าในวันที่2ธันวาคมนี้นะครับผมก็เป็นหนังรักสายมูที่เป็นภาพยนตร์ที่ผมคิดว่า เป็นพีเรียดที่แปลกแหละเป็นพีเรียดที่แปลกเพราะว่าเขาจะเล่าเรื่องในมุมมองของวัยรุ่นความรักในวัยรุ่นในสมัยอยุธยานั้นผมเชื่อว่าถ้าเกิดเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมี
ค่ะ
รอยยิ้มกลับบ้านมีความน่ารักกลับบ้านแน่นอนครับผม
ขอย้อนกลับไปแก๊ง
เจมส์นิดนึงค่ะถึง
ครับผม 5 4 3
คนดีนิดนึงเขาบอกเหมือนเขาแซวประมาณว่าเหมือนแก๊งคนดีตอนนี้เหลือแค่พี่เกดที่โสด
แก๊งคนดีเหลือแค่เกรซที่โสดเกรซโสดจริงไหมคะ อยากรู้
ผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องไปถามพี่เกมครับพี่เกม
เอาอ่ะถ้าแสดงว่าโสดก็ต้องบอกได้ว่าโสด
ก็น่าจะโสดแหละมั้งครับ
โอ้ก็น่าจะโสด
ก็น่าจะ
ในทริปนี้มีใครไปกับพี่เกดนะคะ
ไม่มี
อ๋
ครับ
เออ
อ
พอดีไม่สนิทกับพี่เกตมากเท่าไหร่นะ
เหมือนเห็นข่าวที่เขาแซวไหมบอกว่าแบบเป็นคนที่น่าสงสารในแก๊งที่แบบว่า
อืมหลายคนแบบสงสารเกรซอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นเขามีคู่หมดอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกครับ ใช่
ยังไงอะขยายความหน่อย
ไม่มีอะไรก็แซวๆกันเล่นเลยครับเขาก็ ชอบอยู่ในสถานะพี่ชายที่แสนดีของเขาไป
อ๋อ
หมายถึงว่ากับน้องๆกับอย่างผมอย่างอะไรเงี้ยครับ
อ๋
เออ
อุ้ยขอโทษครับช่องสาม
อ อ่ะยืนยันนะว่ายังโสดอยู่
ใช่ผมว่าก็ยังโสดแหละแต่ว่าต้องไปถามเจ้าตัวเองแหละครับหมายถึงว่ายืนยันคำตอบนะครับ